สวัสดีครับผม Best Gaming นะผมวันนี้ก็คือ Last Summer part ที่ 5 โอเค ฤดูร้อนที่แล้วป่ะลุยกันเลย part นี้ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยหุ่นยนต์ โอ้ไอ้เหี้ยประหลาดขึ้นทุกทีแล้วกู โอ้ยหุ่นยนต์ว่ะ อะไรอ่ะอ่านไม่ออก 4 0 ขุดอ๋อ เข้าใจละหุ่นยนต์ เอาไว้ทำอย่างนี้นี่เอง คือกูต้องกลับไปหาแท่นเหลืองๆนี่ใช่ไหมไอ้แท่นไม่ใช่แท่นขาวๆดิ กูต้องเอาไว้ไหนวะเนี่ย วิ่งเลยตกไหม โอเคไม่สามารถตกได้งั้นยาวได้ กูเป็นหุ่นยนต์เฉยไอ้สัตว์เย็ดเก้โคตรเท่เลย part นี้ ข้างบนเหมือนจะเป็นทางที่ไปได้เว้ย มืดลงว่ะ เอาละมืดลงเว้ย โอเคดีที่มันตัดให้เราโอเค อ๋อ หยุดวิ่งแล้ว มันจะเขียนกลับด้านนั่นน่ะ ใช่ไหม มันเขียนกลับด้าน เอ้ย โอเค ไปที่ ตรงแสบตาชิบหายเลย โอเควิ่งทางยาว เหี้ยอะไรวะเนี่ยแม่งหุ่นยนต์เฉย กูงงเลย กูเป็นหุ่นยนต์ บ้าชิบ ต้องมีไกลแค่ไหนวะเนี่ย ถึงตรงนี้หยุดก่อนแป๊บนึงนะ เลี้ยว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 เอ้ยเกือบแล้วมึง มันคงจะตกได้หรอกมันตกไม่ได้ ซึ่งนั่นก็ดีแล้ว การผู้เล่น เดินล่วงลงไป โอเค แท่งเรืองแสงเป็นสี ออกเหลืองๆละ ถนนว่ะ ทางนี้ตัน โปรดใช้ความเร็วที่30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางรถไฟ ทางที่เด็กน้อยคนนั้นมาหรือเปล่า แล้วกูก็เจอซัมติงตรงนี้ ถูกไหมอ้าวเฮียวาร์ปมานี่เฉย กูนึกก็มีซัมติงอะไรให้กู อ๋อลงทางนี้ <laughs> อ้าววาร์ปไปเลยดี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  ไปไหนไปไหนล่ะไปทางนี้ไอ้บ้า ประตูก็มีอยู่ โอ้ยเป็นงูฉกตาบอดอะ เดี๋ยวเข้าไปเช็คดิ ถูกต้อง มันจะเป็นตู้นิรภัยวะ อุ้ยเหี้ยแสบตา วิ่งไปวิ่งไปอ้าวเสียงหายเลยทีนี้ เสียงเดินไม่มีเลย เหมือนจะออกมาข้างนอกมั้งนี่ ดูทรงละ เสียงเดินเลยไม่มีอย่างนี้ โอเค โอเค เสียงเดินกลับละ เข้าไป แล้วก็ขึ้นไป มาโผล่ไหน ทางนี้รถไฟเหรอ แล้วกูจะโดนรถไฟชนไหมเนี่ย ก็คงต้อง ลงไปอะไร ขึ้นได้ไหม ขึ้นไม่ได้ เดินแม่งงี้เลยเฮียกูห้าวเป็นหุ่นยนต์ เอ้ย ใครเก่าวะ เอาเปล่า ต่อยกูเปล่า โอ้โห แบตเตอรี่ 10% อ้าว อะไรเนี่ย เช็คก่อน มันไม่ได้ไอ้เหี้ย โอ๊ย ไอ้เหี้ยแม่งรถไฟมา เดี๋ยว เชียไอ้ตัวไหมเนี่ย อือหือ โอ้โห ไอ้เหี้ย คุยเอ้ย กูตกใจหมด โอ้โห สะดุ้งเลยเมื่อกี้ มันวิ่งไม่ได้ไง มันเดินอย่างเดียว จำมันสแกว่ะ เฮ้ย เล่นกับกูอย่างนี้เลยเหรอ โซซัดโซเซแล้วกู เอ้ย แบตเตอรี่หมด จุดถึงแล้วน่ะ เร็วดิ ไอหุ่นนะเร็ว โอ้เดินช้าละไอ้เหี้ย แบตเตอรี่จะหมด เหลือ 5% ถึงไม่ได้ประตูเนี่ย เอาใจช่วยเว้ย เดินให้ถึง เหี้ยตาย เรียบร้อย แบตหมด 0% เลย ดับไปแล้ว รีบูต จบแล้วเหรอ สั้นจังเลย โอเค ไปเจอกัน part ที่ 6 ครับผม